มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประชาชนเฮนะคะ พฤษภาคมนี้ ขึ้นทางด่วนฟรี 3 วัน 3 สายค่ะ ตามที่ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.แจ้งว่ากทพ.และก็บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือว่า BEM และบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัด NECL ร่วมปฏิบัติตามเงื่อนไข สัญญาสัมปทานโดยยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางการพิเศษ เฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่ 1 ทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่ 2 และทางพิเศษอุดรรัถยา ทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะคะ ในวันหยุดราชการประจำปีตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีในวันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 วันฉัตรมงคล วันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 วันวิสาขบูชา และวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2563 วันพืชมงคลค่ะ โดยมีด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษที่ยกเว้นเก็บค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษ เฉลิมมหานครจำนวน 19 ด่านนะคะ ทางพิเศษศรีรัตน์จำนวน 31 ด่าน และทางพิเศษอุดรรัถยาจำนวน 10 ด่านค่ะ การยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษทั้ง 3 สายนี้ เป็นไปตามหลักการในสัญญาสัมปทานฉบับแก้ไขใหม่ โดยมติคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 63 ได้เห็นชอบการแก้ไขสัญญาโครงการระบบของทางด่วนชั้นที่ 2 ทางพิเศษศรีรัตน์รวมถึงส่วนดีและสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะคะ หรือว่าทางพิเศษอุดรรัถยารวม 2 ฉบับตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอค่ะ ทางนี้นะคะในระหว่าง 22 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นช่วงกำหนดเวลาห้ามประชาชนเดินทางออกนอกเคหสถาน ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน กทพ.จะจำกัดการให้บริการสำหรับทางพิเศษทุกสายทาง เว้นแต่รถที่ได้รับอนุญาตตามข้อกำหนดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ